สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ก็เป็นสูตรใหม่นะคะ จากที่งวดก่อนสูตรนั้นหลุดนะคะ ก็เป็นสูตรหาตัวเด่นและตัวเจาะค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 4 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 เดือน 5 นะคะ ก็เริ่มเดือนใหม่ค่ะ มาดูสูตรกันนะคะ สูตรก็ไม่ยากนะคะ ให้ดูคู่นี้นะคะ หลักแสนหลักหมื่นนะคะ บวกกันแล้วก็หลักพันหลักร้อยบวกกัน จากนั้นนำมาลบกันค่ะ ก็เป็นสูตรง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ2บวก6เป็น8ค่ะ ลบนะคะ5บวก1เป็น6ค่ะ ลบกันแล้วนะคะก็เหลือ4ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นเด่น4และ3นะคะ สูตรลบกันนะคะ ตรงนี้ก็จะลบมา1แต้มนะคะ4ลบ1เหลือ3เด่น4 3ค่ะ รอบนี้นะคะ9บวก5เป็น4ค่ะ2บวก4นะคะเป็น6ค่ะ ลบกันนะคะก็เหลือ2แล้วก็1นะคะ5บวก0ก็ได้5 8บวก1ได้9ค่ะ ลบกันเหลือ4นะคะ เด่น4 3ค่ะ9บวก0เป็น9 5บวก7นะคะเป็น2ค่ะ ลบกันก็เหลือ7ค่ะ เด่น7 6ค่ะ4บวก6เป็น0นะคะ0บวก7ได้7ค่ะ ลบกันก็เหลือ7นะคะ เด่น7 6ค่ะ5บวก4เป็น9 9บวก5เป็น4ค่ะ ลบกันเหลือ5นะคะ เด่น5 4 2บวก3นะคะเป็น5 4บวก4เป็น8ค่ะ ลบกันเหลือ3นะคะ เด่น3 2ค่ะ8บวก1เป็น9 6บวก2เป็น8ค่ะ ลบกันเหลือ1นะคะ ก็1กับ0ค่ะ8บวก7เป็น5 0บวก8เป็น8ค่ะ ลบกันนะคะ ก็เหลือ3ค่ะ เด่น3 2นะคะ7บวก3เป็น0ค่ะ แล้วก็8บวก5นะคะเป็น3ลบกันก็เหลือ3นะคะ เด่น3 2ค่ะ งวดนี้นะคะ9นะคะ ลบกับ7ค่ะ เหลือ2 1นะคะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วนะคะ มาดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะก็ง่ายๆนะคะ สูตรเจาะนะคะก็คือเอาหลักร้อยลบหลัก10ค่ะ หลักร้อยกับหลัก10นะคะ ลบกันค่ะ หลักร้อยนะคะก็คือ1ค่ะ ลบกับหลัก10ก็คือ1นะคะ ลบกันแล้วเหลือ0ค่ะ ก็นับเพิ่มขึ้นไปนะคะ0 1 2 3 4ค่ะ ก็จะเป็น5ตัวนะคะ ไม่ชอบตัวไหนสามารถตัดทิ้งได้นะคะ ตัวเจาะนะคะก็จะมี 40 นะคะ 41 42 นะคะ 43 แล้วก็ 44 นะคะ แล้วก็ 30 31 32 33 แล้วก็ 34 นะคะ ก็กด 2 ตัวบนล่างนะคะ กดกลับค่ะ ก็จะเป็น 4 นะคะ เข้าค่ะ เพราะว่าออก 2 4 นะคะ 4 ที่เจาะกับ 2 ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ 4 2 2 4 เข้าเลขล่างค่ะ มาดูรอบถัดไปนะคะ 4 กับ 9 นะคะ ลบกันค่ะ เหลือ 5 ก็จะเป็น 5 6 7 8 9 นะคะ ออก 8 1 1 2 ค่ะ ก็ 2 กับ 1 เข้าบนล่างนะคะ แต่ว่าตัวเจาะก็จะเป็น 1 นะคะ เจาะกับ 8 ค่ะ ก็จะได้ 8 1 นะคะ เข้าเลขล่างค่ะ แต่สามารถนำตัวเด่นมาเจาะกันได้นะคะ 2 1 ก็จะเข้า 2 1 ด้วยนะคะ ถ้านำตัวเด่นมาเจาะกันค่ะ รอบนี้นะคะ 1 กับ 1 ค่ะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ 0 1 2 3 4 ค่ะ รอบนี้ออก 4 1 นะคะ เด่น 4 เข้าค่ะ เจาะกับ 1 นะคะ 4 1 เข้าเลขบนค่ะ 7 ลบ 4 เหลือ 3 นะคะ 3 4 5 6 7 ค่ะ รอบนี้นะคะออก 0 7 ค่ะ เด่น 7 เข้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะนะคะ หลุดค่ะ ไม่มีเลข 0 นะคะ 7 ลบ 0 เหลือ 7 ค่ะ 7 8 9 0 1 ค่ะ รอบนี้ออก 9 5 9 1 นะคะ เราให้เด่น 7 6 ค่ะ ก็จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะ ตัวเด่นหลุดค่ะ 5 ลบ 9 เหลือ 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 ออกเบิ้ล 4 4 นะคะ เป็น 4 เข้าค่ะ เจาะกับ 4 นะคะ 4 4 เข้าเลขล่างค่ะ 4 ลบ 0 เหลือ 4 นะคะ 4 5 6 7 8 ค่ะ ออก 6 2 นะคะ เด่น 2 เข้าค่ะ เจาะกับ 6 นะคะ 6 2 เข้าเลขล่างค่ะ 2 ลบ 7 เหลือ 5 นะคะ 5 6 7 8 9 ค่ะ รอบนี้ออก 0 8 นะคะ เด่น 0 เข้าค่ะ เจาะกับ 8 นะคะ 0 8 เข้าเลขล่างค่ะ 8 ลบ 2 เหลือ 6 ค่ะ 6 7 8 9 0 นะคะ รอบนี้ให้ 8 5 1 8 นะคะ เราให้เด่น 3 2 ค่ะ ก็จะเป็นรอบที่ 2 ที่หลุดนะคะ 5 ลบ 1 เหลือ 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 รอบนี้นะคะออก 2 5 3 2 ค่ะ ก็เด่นเราเข้าบนล่างนะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะก็จะเป็น 2 นะคะ เจาะกับ 5 ค่ะ ก็จะได้ 2 5 เลขล่างนะคะ แล้วก็สามารถนำตัวเด่นมาเจาะกันได้ค่ะ ก็จะเข้า 3 2 นะคะ เลขบนเหมือนรอบนี้นะคะ 2 1 ตัวเด่นเจาะกันนะคะ แล้วก็ 3 2 ตัวเด่นจับคู่กันนะคะ มาดูรอบนี้นะคะ 5 ลบ 3 เหลือ 2 ค่ะ 2 3 4 5 6 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอบนี้ให้เด่น 2 1 ค่ะ ตัวเจาะนะคะก็จะมี 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 ค่ะ แล้วก็ 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 นะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางจากสูตรนะคะ หากผิดน้องฟ้าก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ก็จะมีกลุ่มแนวทางนะคะ วางให้นะคะ เป็นหวยต่างๆค่ะ สามารถทักเข้ามาแจ้งขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ